คุณเคยไหม ยืนอยู่บนแท่นทีออฟ แล้วเสียงในหัวก็เริ่มดังขึ้น ระวัง โอ บี นะ อย่าตกน้ำเด็ดขาด แล้วสุดท้ายก็เป็นจริง แต่วันนี้เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับ จิตใจที่ทำให้โปรระดับโลก ไม่กลัว โอ บี อีกต่อไป แล้วคุณเองก็ทำได้เช่นกัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับธรรมชาติของ โอ บี กันก่อน โอ บี ไม่ใช่แค่เส้นขอบเขตบนสนามกอล์ฟ แต่เป็นเส้นขอบใจที่หลายคนตั้งไว้โดยไม่รู้ตัว ทันทีที่เราเห็น โอ บี สมองจะเริ่มสั่งการ อย่าไปทางนั้นนะ แต่กลับพาตัวเองไปทางนั้นจริงๆ แต่โปรระดับโลก พวกเขาไม่มอง โอ บี เป็นศัตรูครับ มันแค่เส้นธรรมดาที่ไม่มีผลกับความมั่นใจของพวกเขาเลย มาครับ เรามาถอดรหัส Mindset โปรระดับโลกกัน แล้วพวกเขาคิดยังไงกับ โอ บี หนึ่ง พวกเขาโฟกัสที่เป้าหมาย ไม่ใช่ โอ บี แทนที่จะกลัว พวกเขาจะมองไปที่เป้าหมายเล็กๆ อย่างจุดเล็กบนแฟร์เวย์ ต้นไม้ หรือตำแหน่งที่ตั้งใจไว้ Visualization หรือการจินตนาการภาพวงสวิง และผลลัพธ์ที่อยากได้ คือเทคนิคที่ไทเกอร์วูดใช้เสมอ สอง พวกเขายอมรับความผิดพลาดตั้งแต่ก่อนตี เข้าใจว่าทุกช็อตมีโอกาสพลาด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือไม่กดดันตัวเอง สาม พวกเขามีกฎเหล็ก ten yard rule ถ้าพลาด โอ บี ก็เดินต่อไปอีกสิบหลา ลืมมันไปซะ แล้วโฟกัสที่ช็อตใหม่ ต่อไปคือเทคนิคที่ทุกคนทำได้ครับ แล้วคุณล่ะ อยากไม่กลัว โอ บี แบบโปรหรือเปล่า นี่คือเทคนิคที่สามารถทำได้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ปิดตาลงครับ ซ้อมจินตนาการถึงวงสวิงดีๆ เลือก target ให้ชัดเจน ไม่มอง โอ บี แต่เลือกจุดเล็กๆที่มั่นใจ พูดกับตัวเองว่า ฉันโฟกัสที่ช็อตนี้ ไม่ใช่ โอ บี หลังตีพลาด ใช้กฎ ten route yard ทันที ก้าวเดินไปข้างหน้า ลืมความผิดพลาด และกลับมาโฟกัสใหม่ ฝึกใจด้วยการลงสนาม ลองเสี่ยงตีมุมที่ยากและท้าทาย เพื่อเป็นการฝึกความมั่นใจ จำไว้นะครับ โอ บี ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเส้นขอบธรรมดา ความกลัว โอ บี เกิดเพราะคุณปล่อยให้มันเข้ามาในหัวเอง แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วนะครับว่าต้องฝึกจิตใจคุณยังไง โฟกัสที่เป้าหมาย ยอมรับความผิดพลาด ปลดปล่อยความกดดัน แล้วคุณจะกลับมาเป็นนักกอล์ฟที่มั่นใจ เหมือนโปรระดับโลกได้แน่นอนครับ แล้วตอนนี้ ผมอยากให้คุณ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วไปลุยในสนาม ในแบบของคุณเอง และอย่าลืมกดติดตาม Game in Mind เกมในใจ เพื่อเคล็ดลับจิตวิทยากอล์ฟดีๆ แบบนี้นะครับ